เรานะคะ ให้เราขอบพระคุณพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์พระบิดาที่รัก เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เกินกว่าคำสื่อสาร เกินกว่าคำพูดใดๆพระเจ้าค่ะ ที่เราจะคิดถึงหรือเราจะรู้สึกในสิ่งซึ่งพระองค์ทรงกระทำเพื่อโลกนี้เพื่อทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงรักโลกจนประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์นั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์พระเจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงกระทำกิจ สำเร็จครบถ้วนลุล่วงและบริบูรณ์พระเจ้าค่ะเราขอขอบพระคุณพระองค์ส่วนตัวเราทั้งหลายส่วนโลกนี้เพียงแค่ต้อนรับพระเจ้าค่ะเพียงแค่รับด้วยปาก เชื่อด้วยใจเราก็จะรอดพระเจ้าค่ะ เรารับด้วยปากยังไงพระเจ้าค่ะ ภาพในระบบของโลกนี้สิ่งที่เรากินเข้าไปในปากพระเจ้าค่ะ คืออาหารพระเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นไม่แปลกพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงเป็นอาหารให้เราทั้งหลายที่เราจะรับเข้าพระเจ้าค่ะคือรับเข้าสู่ความคิดของเราในเบื้องต้นพระเจ้าค่ะเป็นการยอมรับพระเจ้าค่ะ ความคิดของเราเป็นเหมือนประตูพระเจ้าค่ะเป็นเหมือนปากพระเจ้าค่ะ ที่เราจะยอมรับองค์พระเยซูคริสต์คือยอมรับชีวิตของพระองค์ เข้าสู่ชีวิตของเรา ซึ่งแท้จริงก็ไม่ใช่ชีวิตของเราหรอกแต่เพราะพระองค์ทรงกระทำกิจพระองค์ไถ่เรามา พระองค์ ตายแทนเราพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงกระทำสิ่งซึ่งเรากระทำไม่ได้นั้น แทนพระเจ้าค่ะ พระองค์มากระทำให้สิ่งซึ่งล้มเหลวไป ตั้งแต่จุดเริ่มต้นพระเจ้าค่ะ ให้กลับสู่สภาพเดิม โดยพระองค์เองพระเจ้าค่ะ มาทำพระราชกิจของพระองค์ เราขอขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าค่ะไม่รู้เราจะบรรยายไม่รู้เราจะพูดอย่างไรพระเจ้าค่ะ ในวาระและในเวลานี้ที่เรามีลมหายใจอยู่พระเจ้าค่ะ ในเช้าวันใหม่พระเจ้าค่ะพระองค์ตรัสว่าดวงอาทิตย์ กระทำกิจของพระองค์เป็นเหมือนเจ้าบ่าวที่เข้าสู่พิธีแต่งงานพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาในจิตใจเรา ที่เมื่อเราตื่นขึ้นที่เรามีชีวิตอยู่ที่เรียกว่าวันใหม่พระเจ้าค่ะให้เราขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ในสิ่งที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่อยู่ในโลกนี้มากมายพระเจ้าค่ะแต่เราจะขอบพระคุณและสรรเสริญถึงพระราชกิจถึงฤทธิเดชถึงพระเกียรติสิริอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพื่อทุกวันเวลาในชีวิตของเราจะสัมพันธ์จะติดสนิทพระเจ้าค่ะ เราจะฝากความคิดเราจะตั้งชีวิตของเรา เราจะตั้งความคิดของเราไว้ให้เหมือนกับพระองค์พระเจ้าค่ะ เพื่อเราทั้งหลายจะสรรเสริญและเราทั้งหลายจะนมัสการพระองค์ เป็นชีวิตแห่งการเข้าส่วนสนิท เข้าสู่ความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์พระเจ้าค่ะ ที่เราจะรับพระองค์ เข้าสู่ชีวิตของเรา รับพระองค์ด้วยปากพระเจ้าค่ะ รับพระองค์ด้วยปากพระเจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยา เราจึงขอบพระคุณ เราจึงสรรเสริญเพื่อพระเกียรติและพระสิริอันยิ่งใหญ่นั้น จะปรากฏออกพระเจ้าค่ะ ที่เราทั้งหลายจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ ที่คริสตจักรของพระองค์ที่พระองค์ทรงได้มา ด้วยชีวิตของพระองค์ ด้วยโลหิตของพระองค์พระเจ้าค่ะ ที่กางเขนนั้นที่พระองค์ทรงกระทำกิจของพระองค์ให้สำเร็จเพื่อจะได้มาซึ่ง เจ้าสาวของพระองค์ ถึงพระกายของพระองค์ถึงคนใหม่คนเดียวของพระองค์พระเจ้าค่ะ ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในความคิดในความรู้สึกของเราทั้งหลายที่เราทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะ แต่เกิดการที่เราจะยอมรับคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะ เกินความเข้าใจ เกินความรู้ของเราทั้งหลายที่เราจะเข้าสนิทพระเจ้าค่ะ สนิทพระเจ้าค่ะ ให้เรา ผูกพันกับพระองค์พระเจ้าค่ะ เมื่อเราผูกพันกับพระองค์ด้วยความรักพระเจ้าค่ะ ไม่ใช่เราผูกพันด้วยพระองค์ด้วยวิธีอื่น แต่ด้วยความรักพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็มีคำมั่นสัญญา เมื่อใจเราเมื่อชีวิตเราผูกพันกับพระองค์ด้วยความรัก พระองค์จะทรงช่วยกู้ในทุกสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญในระบบของโลกนี้พระเจ้าค่ะ เราจะรอดพระเจ้าค่ะ เราจะปลอดภัยพระเจ้าค่ะ และเราจะเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์พระเจ้าค่ะ เราจะเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ พระองค์ผู้ทรง องค์มหิทธิฤทธิ์ผู้ทรงตรัสและทุกสิ่งเกิดขึ้น พระองค์ผู้นั้นอยู่ในเรากระทำกิจอยู่ในจิตใจของเราอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าค่ะ โปรดเถิดพระเจ้าค่ะ นำพาเพื่อเราทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะ แต่เราจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงทุกวินาที ทุกจังหวะของการเต้นของหัวใจ แท้จริงชีวิตนิรันดร์นั้นอยู่แค่เอื้อมพระเจ้าค่ะแค่เราตัดสินใจต้อนรับพระองค์เข้าสู่ชีวิตเรา เราก็จะเป็นนิรันดร์เหมือนกันกับพระองค์พระเจ้าค่ะ ชีวิตนิรันดร์นั้น ไม่ใกล้และก็ไม่ไกลพระเจ้าค่ะ แค่จังหวะเดียวของการเต้นของหัวใจที่เราตัดสินใจพระเจ้าค่ะ รับชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเรา แต่เมื่อเรารับชีวิตของพระองค์แล้วพระเจ้าค่ะ ความเป็นชีวิต ของพระองค์กับความเป็นการงานของพระองค์พระเจ้าค่ะ นำพาเราให้เราทั้งหลายแยกแยะได้ ให้คริสตจักรของพระองค์อยู่ในสาราศีอยู่ในศักดิ์ศรีเกียรติยศของพระองค์ที่จะแยกแยะได้พระเจ้าค่ะ เพื่อเขาทั้งหลายจะเข้าสู่สัมพันธ์ จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จะออกจากระบบของโลกนี้พระเจ้าค่ะ จะออกจากระบบของตัวเอง ออกจากธรรมบัญญัติพระเจ้าค่ะ ธรรมบัญญัตินั้นประหารให้ตายพระเจ้าค่ะ แต่ความสัมพันธ์ในพระคริสต์ทำให้มีชีวิตพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระองค์ เพื่อพระเกียรติและพระสิริจะเป็นของพระองค์พระเจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์ในสถานการณ์ทุกสิ่งที่เราอยู่ที่นี่ เราอยู่ที่นี่คือประเทศไทย คือจังหวัดภูเก็ตพระเจ้าค่ะ คือบรรยากาศที่นี่คือความรู้สึกของสถานที่นี้พระเจ้าค่ะ เราระลึกถึงเพราะพระองค์ทรงให้เราทั้งหลายนั้นระลึกถึงหรือเรียกว่าให้เราอธิษฐานเผื่อพระองค์เจ้าค่ะ ให้เราคิดถึงพระองค์เจ้าค่ะ แท้จริงคิดถึงสภาพรอบด้านสภาพสังคม หรือสิ่งที่เรารู้สึกพระเจ้าค่ะ ให้เรานำสิ่งนั้นมาทูลกับพระองค์ ให้เรานำสิ่งนั้นเข้าส่วนกับพระองค์พระเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะ นำพาพระเจ้าค่ะในสถานการณ์บ้านเมืองในสถานการณ์ทุกสิ่งรอบข้างในข่าวสารที่เราได้รับรู้พระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนเถิดพระเจ้าค่ะ ให้ลูกๆของพระองค์เกิดเป็นความเข้าใจ เกิดเป็นสติปัญญาที่จะได้เอาเหตุนั้นเข้าสนิทพระเจ้าค่ะ คือได้เอาเหตุนั้นร้องทูลต่อพระองค์ เพื่อพระองค์จะเข้ามามีส่วน เพื่อพระองค์จะทรงกระทำกิจได้พระเจ้าค่ะ คือเปิดโอกาสพระเจ้าค่ะ ให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของเขาทั้งหลาย ในจิตใจของเขาทั้งหลายพระเจ้าค่ะ ให้เหตุการณ์ต่างๆนั้นเป็นระบบที่ให้เขาทั้งหลายใช้ระบบนั้นพระองค์เจ้าค่ะ เพื่อมาให้ได้สัมพันธ์สนิทกับพระองค์พระเจ้าค่ะ เพื่อเขาทั้งหลายจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ในทุกสถานการณ์ในทุกเหตุการณ์พระเจ้าค่ะ เหมือนอย่างพระวจนะบอกว่าหมื่นคนล้มอยู่ข้างๆแต่ข้าพระองค์แต่จิตใจของข้าพระองค์นั้นยังจะสรรเสริญพระองค์พระเจ้าค่ะ ฉันใดก็ฉันนั้นนำพาเราทั้งหลายนำพาคริสตจักรของพระองค์ทั่วประเทศไทยทั่วทุกหนทุกแห่งที่พระองค์ทรงกระทำกิจของพระองค์อยู่ในชีวิตของเขาทั้งหลายพระองค์กระทำเราขอบพระคุณพระองค์นำพาเราที่ให้ชีวิตของเราคือจิตใจของเราจะไว้วางใจในสิ่งซึ่งพระองค์ทรงกระทำกิจซึ่งเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้แต่เราขอยอมรับพระเจ้าค่ะเราขอขอบพระคุณพระองค์เราทำหรือสิ่งที่เราคิดได้เรายืนอยู่ณจุดที่พระองค์ทรงตรัสกับเราเป็นการส่วนตัวพระเจ้าค่ะเพื่อเราทั้งหลายจะไม่พลาดไปพระเจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์มีผู้ที่สนใจมีทุกผู้เชื่อเหมือนอย่างที่พระวจนะคำของพระองค์ตรัสไว้แล้วผู้คนมากหลายในโลกนี้พระเจ้าค่ะจิตวิญญาณมากหลายพระเจ้าค่ะที่เขากระเสือกกระสนที่เขาต้องการเขาต้องหาทางรอดพระเจ้าค่ะเพราะระบบของโลกนี้ก็บีบคั้นเพราะความตายก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเขาทั้งหลายที่เขาจะพบกับพระองค์ โดยการที่มีอุปกรณ์ของพระองค์ โดยการที่มีแผ่นดินของพระองค์ คืออยู่ในชีวิตของพี่น้องของเราทุกคนทั่วโลกนี้พระเจ้าค่ะ ที่เขาทั้งหลายกำลังสำแดงความรักของพระคริสต์ กำลังแจกจ่ายชีวิตของพระคริสต์ เป็นเหมือนผู้ที่เป็นคนต้นเรือนพระเจ้าค่ะ เป็นผู้ที่สัตย์ซื่อ เป็นคนต้นเรือนที่แจกจ่ายอาหารพระเจ้าค่ะ อาหารนั้นก็คือชีวิตของพระคริสต์ที่จะนำไปสู่เป็นเหตุพระเจ้าค่ะ ให้ชีวิตของพระองค์นั้นไปถึงคนอีกมากหลาย แปรเปลี่ยนชีวิตของพระองค์เป็นชีวิตเขาทั้งหลายคือความตายให้ชีวิตนั้นพระเจ้าค่ะ ไปสู่เขาทั้งหลาย โดยวิธี โดยระบบที่พระองค์ทรงกำหนดไว้พระเจ้าค่ะ เพื่อเราทั้งหลายจะเกิดความเชื่อมั่น เกิดความมั่นใจพระเจ้าค่ะ ในสิ่งซึ่งพระองค์ทรงตรัสไว้พระเจ้าค่ะ เราอยู่เคียงข้าง เราอยู่ฝ่ายเดียวกันกับพระองค์ เป็นเหตุให้เราได้ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ในทุกสถานการณ์ ในทุกสิ่งที่เราเจอ ในทุกสิ่งที่เราคิดได้ ในทุกสิ่งที่เรารู้สึกได้พระเจ้าค่ะ เป็นเหตุการงานของเราทั้งสิ้น ชีวิตของเราทั้งสิ้นนั้นพระเจ้าค่ะ คือภารกิจของพระองค์พระเจ้าค่ะ ให้เรารับพระองค์มาเป็นชีวิต และนำชีวิตของพระองค์นั้นออกไปพระเจ้าค่ะ เป็นความสัมพันธ์ทางเดียวพระเจ้าค่ะ ระหว่างเรากับพระองค์เท่านั้นพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา เราไม่รับจากระบบของโลกพระเจ้าค่ะ เราไม่ใช้ระบบของโลกเพื่อทำลายความสัมพันธ์ แต่เราจะใช้ความสัมพันธ์ของพระองค์เพื่อมาขยาย ใช้ระบบนั้นมาขยายความสัมพันธ์ของพระองค์ให้กระจายพระเจ้าค่ะ ให้กว้างใหญ่พระเจ้าค่ะ ให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พระเจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์นำพาเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ เราจึงสรรเสริญ เราจึงขอบพระคุณ พระเกียรติและพระสิริจะเป็นแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระองค์ ฝากทุกสิ่งทุกอย่าง ฝากวินาทีต่อไป ฝากชีวิตเราให้อยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ที่พระองค์จะทรงสำแดงชีวิตของพระองค์พระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน คือว่าวันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามีคนสอนไหมนะ เพราะในตารางนั้น คนที่สอนนั้นไม่มีอะ ไม่อยู่นั้น เพราะฉะนั้น <laughs> เราจะทำยังไงกันดี เพราะฉะนั้นเวลานี้เราก็หนุนใจซึ่งกันและกันนะคะ ใครมีอะไรที่เราตื่นเต้นกับพระเจ้านะคะ ให้เราแบ่งปันนะคะ เพราะเราใช้เวลาสัก เพราะว่าแต่ถ้าเรารู้ว่าใครมาสอนเราก็รีบวางไมค์ให้เขาทันทีนะ เราเอากันแบบนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เชิญเลยค่ะ